ห่างหายกันไปนานเลยครับสำหรับฟับเฟตนะ ประมาณเดือนกว่า 2 เดือนไม่รู้มั้งที่ผมไม่ได้กลับมาเล่นตัวนี้เลย ในส่วนของจิตภพภูมิก็อย่างที่เห็นนะ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว แต่เอาเป็นว่ามันต้องใช้ skill อะไรสักอย่างแหละแล้วมันจะติดคีนี่แหละ ผมเคยสอนไปในคลิป combo ป่ะ ผมจำได้ว่าผมเคยสอนตัวนี้ combo อยู่นะ แต่พอมาเล่นเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ค่อยลื่นไหลเหมือนแต่ก่อนนะคือเมื่อก่อนผมชอบเล่นมากเลยนะตัวเนี้ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าหนืดๆยังไงไม่รู้อ่ะ คงต้องเล่นอีกสักพักหนึ่งอ่ะกว่าจะคุ้นชินนะ ผมยังแบบนึกไม่ออกเลยทำไมตัวเองตอนนั้นแบบ ห่างหายจากตัวนี้ไปนานนะ แปลกเหมือนกันเว้ยคนอย่างผมเนี่ย แล้วผมก็มาเจอสถานการณ์นี้ดูดิฮะไอ้ยักษ์น้ำแข็งแม่งปรับใหม่โคตรโหดเลยคุณผู้ชม มันตีแล้วแบบมันติดแช่แข็งไปเลยอ่ะ หลังจากตายไปรอบหนึ่งผมบอกเลยว่าข้อเสียมันคือระยะ skill ที่แคบนะ ผมเลยเอา skill ติดอาวุธอย่างพายุดูดมานะ ตอนนี้ผมก็รื้อฟื้น combo มาได้แล้วนะ พอจำได้อยู่นะครับ แต่ข้อเสียของมันหลักๆเลยคือระยะของ skill ตอนอยู่กลางอากาศนะ มันแคบแบบแคบมากเลยนะ เลยจำเป็นต้องเน้น up ไปที่ ขยายบริเวณส่งผล 50% นะถามว่า up เยอะไหมก็ ผมว่าสัก4หรือ6อันน่ะ น่าจะพออยู่นะ <laughs> จริงๆคือตัวเนี้ย damage มันได้อยู่แล้วเว้ยมันคีแบบคี 100% อ่ะไอ้จิตควบคุมที่ผมใช้อยู่อะ แต่ข้อเสียคืออย่างที่เห็นแล้วมันแคบแบบแคบจัดอะบางทีมันก็เอาตัวเข้าไปประชิดเกินอะ เพราะงั้นจัดเซตก็จะขึ้นตามหน้าจอแล้วนะครับผม เน้นคีเหมือนเดิมนะ แล้วก็เน้นขยายบริเวณส่งผลนั่นแหละ รองลงมาก็จะเป็นหากระสุนนะที่เวลาใช้ฆ่าศัตรูแล้วมันจะ reload อีกรอบหนึ่งอะก็เท่ากับว่าแบบคุณจะได้แบบเพิ่มระยะเวลาการอยู่กลางอากาศมากขึ้นนะ อย่างที่เห็นแล้วข้อเสียใหญ่ของมันเลยคือ ระยะ skill ที่สั้นมากเลยนะ ทำให้ผมไม่สามารถตีไอ้เนี่ยใบพัดน่ะที่มันวิ่งไปวิ่งมาน่ะแบบไม่โดนสักทีเลย เอาโดยรวมแล้วนะคุณผู้ชม ตัวนี้ ค่อนข้างดีมากเลย ตรงที่มันเป็นอมตะ ตอนอยู่กลางอากาศอะถ้าไม่มีตัวไหนที่แบบว่าโจมตีพิเศษแบบล็อกเป้าแล้วขึ้นข้างบนเงี้ย คือแทบจะเป็นอมตะเลยนะ แต่ข้อเสียคือเลือดน้อยนะครับผม ผมเลยเล่นสายฟาร์มเลือดมา แต่ก็ไหวอยู่นะเล่นได้สบายๆเลย โดยที่ผมไม่จำเป็นต้องใช้พลังอสูรนะ งั้นก็จากลาเพียงเท่านี้